เสร็จไปหนึ่งภารกิจในการค้นหาน้ำบาดาลครับกับทีมงานศักดาโยธาบาดาลครับ ผลงานน้ำสวยๆครับผม สนใจเจาะบ่อบาดาลครับ เป่าล้างบ่อบาดาลมีปัญหาเรื่องปั๊มครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อขนาด ห้า นิ้วนะครับ เจาะพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าชุดโซล่ายังไม่ได้คุยว่าจะเอากี่แผง แต่ว่าน้ำเราเหลือๆครับ น้ำเราเหลือๆนะครับ เน้นคุณภาพ ถ้าน้ำไม่ไม่เพียงพอนะครับ ก็เจาะให้ใหม่นะครับ มีการรับประกันบ่อบาดาล บ่อนี้รับประกัน สาม ปีครับ รับประกันถึง สาม ปีนะครับ บ่อทรุดบ่อพัง ก็ให้ลูกค้าใช้น้ำแบบสบายใจได้เลยครับ บ่อนี้เรามีงานประกันนะครับสำหรับชุดติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำโซลาร์